จะพาท่านผู้ชมไป เที่ยว สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมไปดูข้างบนสะพานกันนะครับ คลิปนี้มาไปกันหนุ่มบึงกาฬบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชม ก็ขี่รถย้อนสอนนะเพราะว่าเขาเปิดให้ใช้เลนนี้นะครับ ก็เลนคนงานเขาไปทำงานกันนะครับ นี่เลยยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โน่น วันที่ 18 19 เดือนธันวานู่นถึงจะเปิดให้ใช้ อันนี้จะลงอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่ได้ขึ้นอีกจะขึ้นอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ เขาเปิดให้คนงานเขาไปทำสะพานกันเฉยๆนะครับ แล้วก็ให้ใครอยากจะ ไปดูความงามความสวยความงามบนสะพานก็ พากันใช้ เส้นทางนี้นะครับ เอามาตรงนี้ก็จะไปให้มันถูกทางหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมวงเวียนนี้เลย ก่อนที่จะขึ้นตอนนี้ก็จะไปได้ถูกทางอะนะ แต่เวลาลงมาก็ย้อนสอนเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย ท่านผู้ชมขึ้นไปโน่นสะพานโน่นเลยครับ ท่านผู้ชม ตั้งแต่เขาทำอะไรทำพิธี หล่อตัวสะพานเชื่อม ที่ท่านรัฐมนตรีอะไรมาเปิดนั่นนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นสะพานสักทีเที่ยวนี้ เอาอย่างนี้เลยขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าบนสะพานเขาก็เรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับ นี่เลยนี่เลยทีนี้ไม่ได้ย้อนสอนเลยครับ ตรงตามนี้เลย ถ้าเกิดจะว่า ท่านจะไป เมืองลาวนะครับ ก็ ใช้เส้นทางนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ ตามลูกศรชี้ไปเลยนะครับ ขึ้นสะพาน ปึ้ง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 ไปนะครับ แต่ก็บอกก่อนนะใครอยากจะมาเที่ยวก็ ไปได้แค่2เสานะ จะเสาสะพานก็จะฝั่งทางโน้นก็2ฝั่งทางนี้ก็2นะครับ ไปครึ่ง ของเสา อันที่2ก็ต้องกลับแล้วนะครับ ห้ามเลยไปทางโน้นนะ เห็นเขาบอกว่ามีคนเลยไป แล้วก็โดนตำรวจทางฝั่งทางโน้นเขาจับด้วยนะ แต่ใครอยากจะไปนะครับ ขึ้นมาก็ให้ไป แค่ เสาที่2ครึ่งก็กลับนะครับ ถ้าเลยไปทางโน้น <laughs> จะเป็นของประเทศลาวเขา ฝั่งทางโน้นจะไม่เหมือนกับเรานะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมบนสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตีเส้นตีอะไรหมดแล้วนะ พร้อมอย่างเดียวนะครับ เปิดนะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนของฝั่งประเทศลาวยังวางเสาวางอะไรกันอยู่ น่าจะเดือนหน้านั่นนะกันยาโน่นนะถึงจะเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนี่เลยครับ อันนี้จริงๆเสียงจริงนะครับขึ้นมาข้างบนแล้วขับรถได้นะครับ ฝั่งประเทศไทยไม่มีอะไรนะครับเขาไม่ว่ากันหรอกนะครับ แต่ก็อย่าไปทำให้ของอะไรต่อเส้น เขาที่เขาตีเส้นเอาไว้สวยๆงามๆก็อย่าไปทำให้มันเขาเสียก็แล้วกันนะครับ ขึ้นมากินลมชมวิวได้นะครับนี่เลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวหนุ่มเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงกลางลำน้ำโขงนะครับ สะพาน อาจจะเป็นต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่ง ที่มองเห็นนั้นจะเป็นทีแรกก็หนุ่มเมืองกาญว่านึกว่าเป็นคนไทยนะครับพอถามไทยกันเข้ามา เป็นพี่น้องชาวลาวนะครับขึ้นมาดูความงามของสะพานถามไทยกันโอเคกันนะครับที่ถัดไปก็จะได้เห็นหนุ่มเมืองกาญเดินกับกลุ่มนี้นะครับอันนี้เขาขึ้นมาเที่ยวนะครับ แรกๆก็หนุ่มเมืองกาญก็นึกว่าเป็นคนไทยไม่ใช่นะครับเป็นคนลาวมาเที่ยวสะพานกันวันอย่างนี้นะครับ ส่งเสียงสำเนียงภาษาลาว นะครับ โอ้นี่เลยครับขึ้นมาข้างบนตัวเสาโยงมัน ดูไกลๆมันจะนึกว่ามันเส้นเล็กๆไม่ใช่นะครับประมาณ5 นิ้วนะเส้นผ่าศูนย์กลางของเสา เชือกโยงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับเสาก็ใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะคงจะมาจอดตรงนี้แหละนะครับรถเราก็คงจอดตรงนี้เดี๋ยวเดินเอานะครับ จะเป็นยังไง พาท่านผู้ชมเดินชมความงามบนสะพานท่านหน่อยนี่เลย เดี๋ยวจะหาว่ากี่โมงไม่ได้ขึ้นมาข้างบนตรงกลางลำน้ำโขงนะท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหนุ่มเมืองกาญโม้อีกว่าไม่ได้ขึ้นก็แต่ว่าขึ้นมาแล้วครับนี่เลย ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เลยอันนี้จะเป็นพื้นที่ฝั่งประเทศไทยนะครับ มาผ่านมาแล้วเสาที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ถาม ฝั่ง คนที่เดินเขาเดินมาเมื่อกี้แล้วนะครับว่า ไปได้ ก็ไปได้ทั้งสี่เสานะครับเขาก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้เขาก็ไม่มาทำงานเป็นวันพระว่าอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงกลางลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ฝั่งทางโน้นจะเป็นขาเข้านะครับ ที่หนุ่มเมืองกาญอยู่นี่จะเป็นถนนขาออกไป ลาวนะครับทางโน้นจะเป็นขาเข้าฝั่งไทยนะครับ ใหญ่นะครับตัวเนี้ยเชือกตัวนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ มีฉนวนหุ้มอย่างดีนะกันสนิมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลย 6 เส้นนะครับ ใหญ่ เส้นใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลย พอมาดูแล้ว โอ้ มันโคตรใหญ่จริงๆเลย นะครับ ไม่งั้นก็มันก็ดึงสะพานไม่ไหวอะนะ ต้องใหญ่นะครับ นี่ <laughs> ในลำน้ำโขงเลยนะครับ น้ำก็ กำลังเริ่มบดีนะครับ นี่เลย นี่เลย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสนะครับ นี่นะครับ เสาต้นที่2ฝั่งประเทศไทยนะ ก็เลย เดี๋ยวไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เดี๋ยวหนุ่มเมืองกาญจะ บอกนะครับว่าให้มาถึงไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เดินชมวิวนะครับ ตรงนี้ ชมวิวน้ำโขงได้นะครับ ก็มีที่ให้ชมอยู่นะครับ ก็ได้9คน10คนเนี่ยนะครับ20คนหน่อยอย่ายัดกันหน่อย <laughs> นะครับ เดินมาได้นะครับ ฝั่งของใครของมันนะครับ ก็คงจะเดินมาได้ตรงนี้นะ ก็คงไม่ไปต่อ จะเดินไปถึงไหน ได้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองกาญจะบอก เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ครึ่งหนึ่งของเชือกนะครับ เชือกทางโน้นมาทางนี้มาตรงกลางเชือกเลยนะครับ ตรงไปให้ถึงตรงนี้นะ ถ้าเลยไปตรงโน้นก็ไม่ได้นะครับ จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าอยากจะมานะครับ นี่เลย ห้ามไปเลยไปทางโน้น เขาบอกว่าถ้าเลยไปทางโน้นตำรวจเขาจับมาอย่างนี้ เห็นจับไปหลายรายแล้วว่าอย่างนี้นะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ ก็ขี่รถ พอ ขี่รถไปได้ก็ขี่ไปมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้ ตั้งรถใหญ่นั่นแหละนะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ห้ามเลยไปนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าหนุ่มเมืองกาญโกหกว่า กลางลำน้ำโขงจริงๆไหมนะครับ กลางลำน้ำโขงเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงกลางสะพาน ทางซ้ายทางขวาทางฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่าหนุ่มเมืองกาญก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อน ไม่มีคน ก็คงไม่ว่าอะไรกัน แต่ถามแล้วล่ะนะครับ เดินไปถึงสี่เสาก็ได้อยู่ว่าอย่างนี้ อ้าว จะเดินไปถึงสี่เสาเลยนะครับ เอาให้จุใจสะใจเลย วันนี้ไม่ได้นำมาขึ้นมาข้างบนนาน